ใครที่ยังไม่รู้ว่าอีซูซุของเรามีรถรุ่นไหนบ้าง แต่วันนี้พี่เล็กจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักรถหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้จะคุ้มค่าแล้วก็คุ้มเงินที่ลูกค้าจะต้องจ่ายสุดๆไปเลย ส่วนจะเป็นรุ่นไหนนั้น เดี๋ยววันนี้พี่เล็กจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยจ้า ไปเลย ตามมาตามมาจ้า
นี่จ้า เราเจอแล้วค่ะทุกคน คันนี้คือ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ พระเอกของเรานะจ๊ะ คันนี้ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ล้อเหล็กจะเป็นขอบ สิบห้า นะคะ คันนี้เราให้ยาง Bridgestone กับลูกค้าเลยนะจ๊ะ นี่พามาชมนะจ๊ะ รอบๆตัวรถนะคะ ว่าหล่อเหลาเอาการขนาดไหนนะจ๊ะ รุ่นนี้รุ่นดีพิมพ์นิยมนะจ๊ะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านท้ายนะจ๊ะ พามาชมไฟท้ายเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้จ้ากล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะทุกคน อันนี้เพื่อความปลอดภัยให้กับลูกค้าขณะที่ใช้งานนะจ๊ะ ตัวนี้เนาะ วันนี้ก็จะพามาชมรอบๆคันก่อนนะคะ พื้นที่ค่อนข้างจะคับแคบนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นจุดจอดรถที่จะเตรียมตกแต่งรถให้กับลูกค้านะจ๊ะ ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนแรงนะจ๊ะ พี่เล็กก็พามาเชยชมนะจ๊ะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรหล่อเหลาเอาการขนาดไหนนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นภายนอกนะจ๊ะ ส่วนภายในเดี๋ยวจะพาไปชมกันอีกทีนะจ๊ะว่าสเปคเป็นยังไงบอกเลยว่าไม่เบานะจ๊ะทุกคนไปกันเลยจ้า
ทะดานทะดานภายในก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนนะคะ ก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนได้ตัวนี้นะคะ ขนาดทั้งหมดด้วยกัน แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้เนาะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะจ๊ะทุกคน รุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะ ก็เลือกได้เนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะ ตัวนี้ภายในเบาะเนาะก็สวยงามอร่ามแท้แรดระรึงนะจ๊ะ คันนี้ก็ใช้งานกันได้สบายๆเลยนะคะ ถูกใจวัยรุ่นนะคะ รุ่นนี้เนาะอ่าสีนี้สีเทาแรมโบด้วยนะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนโอเคจ้า สำหรับรุ่นนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับพี่เล็กได้อีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้ลูกค้าจะซื้อเดิมๆแบบนี้หรือว่าจะไปแต่งเป็นล้อแม็กซิ่งเหมือนที่วัยรุ่นส่วนใหญ่เขาชอบนิยมซื้อไปแต่งกันก็ได้นะคะ จะไปแต่งเองหรือจะให้ทางพี่เล็กจัดการให้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะแปะเอ่อรถที่จัดทรงเปลี่ยนล้อซิ่งเรียบร้อยแล้วไว้ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะแปะให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ว่าแต่งซิ่งออกมาแล้วหล่อขนาดไหนนะคะคันนี้ขอบอกเลยว่ายอดนิยมมากๆขายดีมากมาก อันนี้คือขายดีสุดๆ คือแบบว่าถ้าเอาไปแต่งล้อซิ่งแล้วขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะคันนี้เนาะสีเทาแลมโบยอดฮิตเลยจ้ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะแปะรูปไปท้ายคลิปให้ดูนะจ๊ะทุกคน โอเค บ๊ายบายจ้า วันนี้ก็มานำเสนอรุ่นนี้นะคะ Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะคะ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะคะ เป็นรุ่นที่ประหยัดและคุ้มค่าสำหรับการใช้งานมากๆ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าอยากมีรถใช้งานหล่อๆเท่ๆ คุ้มค่าประหยัดเงินดีๆสักคันหนึ่งก็นึกถึง Isuzu ก็คันนี้เลยจ้า Space Cab หนึ่งจุดเก้า S ของเรานะจ้า บ๊ายบายจ้า
นี่จ้าเอาคลิปวิดีโอมาฝากกันแล้วนะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ที่เราไปแต่งล้อแม็กซิ่งโหลดแล้วก็พร้อมจะส่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีสีทั้งหมดด้วยกัน สาม สีนะคะ ตามในคลิปวิดีโอเลยนะจ๊ะกระซิบบอกนะจ๊ะว่าช่วงนี้มีโปรดีมากๆเลย ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะ